สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Tiw SST ครับผม และนี่คือรายการ
บ่นทำไม
บ่นทำไม และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมีพิธีกรคู่ของผมมาด้วย นั่นก็คือ
ตะวันหรือตาหวานค่ะ
เย้ ก็รายการนี้เป็นรายการใหม่ของช่องผมนะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่จะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมได้เคยผ่านมานะครับผมก็เราจะเจอพิธีกรคนนี้นะครับโผล่มาในรายการนี้บ่อยๆนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ
รีวิวเกี่ยวกับคณะที่เราเรียนค่ะ คือคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT นั่นเองค่ะ
สาขานิเทศศาสตร์ด้วยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จบปีหนึ่งกันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อ
3 วันก่อนครับผม
เราได้ฝ่ามรสุม Final Project เมื่อ 3 วันก่อนเลยนะคะ เรียนคณะนี้นะคะต้องไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนใช่ครับไม่ได้นอน
ตลอด 1 ปีที่ผ่านมานี่คือ นอนน้อยแต่ นอนนะคะ
<laughs> ก็เราเจองานอะไรมาเยอะมากเลยครับผมโดยเฉพาะงาน
วิชาคอมพิวเตอร์ครับ กราฟิกค่ะ
<laughs>
ขอโทษค่ะ มันหนักยังไงคะวิชานี้รู้ไหม
ก็แบบว่ามันจะเรียนวาดรูปเป็นส่วนใหญ่นะครับ ใครที่แบบไม่เคยวาดรูปแล้วอยากจะเข้านะครับก็ต้องหัดวาดรูปครับผม
ต้องเจอแน่นอน แต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดว่าไม่เคยเรียนวาดรูปมาก่อนหรือไม่มีพื้นฐานก็ จะมีปรับพื้นฐานในช่วงแรกๆในตอนที่เข้ามานะคะก็
แต่ปรับพื้นฐานนี้มันของออกแบบไม่ใช่เหรอ
ใช่ คือเหมือนกับว่าการที่เราได้เรียนวาดรูปเนี่ยมันทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะว่าไหม
<laughs> เหรอ
<laughs>
<laughs> เหรอ
แต่นอกจากวาดรูปแล้วเราวาดรูปในคอมด้วยนะแบบ
ใช
ก็หินพอกันหินมากแบบ
่ ก็ชื่อวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะใช่มันก็จะต้องเรียนวาดในคอมด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างงานของผม แล้วก็ตัวอย่างงานของตะวันไว้ให้ด้วยนะฮะ
ก็วิชานี้ก็บอกเลยว่ามีทั้งอาจารย์หลายๆรูปแบบแล้วก็นักศึกษาหลายๆรูปแบบมากๆเลยค่ะใครที่อยากจะเรียนคณะนี้ต้องทำใจไว้มากเลยแล้วเหมือนกับว่านิเทศด้วยความที่เราเรียนนิเทศเราอาจจะไม่ได้เตรียมใจมาวาดรูปอะเราต้องทำใจไว้อย่าง
อ่าใช่
มากๆเลยนะเพราะว่าเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันที่แบบ ไม่ได้เตรียมใจว่าจะมาวาดรูปอะแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่ผมมาเตรียมใจมาบ้างแล้ว แต่ว่าแบบไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ มันค่อนข้างหนักมาก แล้วก็แต่ละเรื่องที่เรียนอ่ะก็คือไม่เคยทำไม่เคยวาดมาก่อน
แต่นี่แบบไม่เตรียมใจเลยแบบคิดว่าแบบคงแบบนิดหน่อยอะไรนะช่วงปรับพื้นฐานแบบแกล้งเรียนอะไรเงี้ยสรุปเป็นไงล่ะโอ้โห ตาลีตาเหลือกไม่ได้นอนเลยนะคะแบบสุดยอดจริงสาขาธุรกิจเนี่ยเขาอ่ะจะได้เรียนแค่เทอมเดียวแต่ของออกแบบกับนิเทศเนี่ยได้เรียนทั้งสองเทอมเลยเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอด number one
ก็ต้องบอกก่อนว่าไอสาขา3สาขาเนี่ยคือมันอยู่ใน ICT นะครับผมมันจะแบ่งออกเป็น3สาขาด้วยกันแต่ว่าเราอยู่สาขานิเทศศาสตร์นะครับซึ่งก็จะมาเรียนที่เมืองทองตลอด4ปีเลยแต่อีก2สาขาเขาจะมาปี3กับปี2เอ้ยปี 4
ปีสี่ค่ะ เป็นมุกเป็นมุก
ก็เด็กศิลปากรก็ยังไงก็ต้องเรียนศิลปะใช่มันก็คือวิชา Man and Art ครับผม
Man and Art
ก็วิชานี้ไม่รู้ว่าหลักสูตรที่เปลี่ยนใหม่ Man and Art จะมีอยู่หรือเปล่านะครับก็ มันจะเป็นหลักสูตรของปี65แล้วนะครับแต่เรายังเรียนของปี60อยู่นะครับ
ก็วิชานี้จะเป็นค่อนข้างสนุกนะเป็นเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ศิลปะอะไรแบบเนี้ยแบบอาจารย์เขาแบบเล่าสนุกมากเลยเป็นไงรีวิว
เขารู้ทุกอย่างคือโคตรรู้ทุกอย่างคือ
จริง
present อะไรไปคือเขา
รู้ลึกรู้จริง
ถาม เขาถามเรากลับได้หมดอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดเรา present แล้วเราพูดผิดเนี่ยเขาแบบเขารู้ทันทีแบบเหมือนเป็นแบบเขาอะไร Google นะเออ แล้วก็เหมือน วิชาเนี้ยอาจารย์ค่อนข้างใจดีนะแล้วแต่ว่าเกรดอ่ะก็ไม่ได้ใจดีเหมือนอาจารย์นะบอกเลยคือแบบ ค่อนข้างจุกจุกอยู่
แต่ว่าเมื่อเทอมแรกตะวันไม่ได้เรียน Man and Art เขามาเรียนเทอม2มันจะเป็นวิชาสลับกันก็คือจะเรียนจิตวิทยาจิตวิทยาเป็นไง
จิตวิทยาคือหนุกมากแบบสนุกแบบ เหมือนอาจารย์เขาใจดีด้วยอ่ะแล้วเหมือนกับว่าทำให้เรารู้แบบมุมมองต่างๆมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจิตวิทยา
แต่เขาถามทุกคาบเลยนะ
วิแต่สนุกเอ้ยแต่ทำให้อาจารย์กับนักศึกษาอาจารย์กับนักศึกษาสนิทกันนะไม่
แต่เขาถามเยอะไป
จริงเหรอ แต่ฉันชอบไงฉันชอบอาจารย์แบบอย่างเงี้ยเออเขาดูแบบทำให้นักศึกษากับอาจารย์เนี่ยแบบทำให้แบบทำความเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นจิตวิทยาด้วยแล้วแบบวิชานี้ก็งานค่อนข้างจะเยอะไหมน้อยหรอ
<laughs> อืม น้อย น้อย
น้อยน้อยแต่หยุดบ่อยน้อยหยุดบ่อย
ใช่ แต่ผม
ทำไม
ไม่เคยหยุดเลย <laughs> ใช่
จริงเหรออุ้ยน่าสงสารมากคือตอนเทอมแรกอ่ะฉันเรียนใช่ป่ะคือแบบหยุดบ่อยมากได้เรียนแบบได้เรียนนิดนึงอ่ะแล้วแบบคือเอาอะไรไปสอบก็ไม่รู้ว่าแบบงงมากแต่ว่าได้เอนะบอกเลยของอวดนะวิชานี้แบบ
เดี๋ยวรอเกรดออกครับผมเรียนเทอม2เดี๋ยวรอดูว่าผมจะได้เกรดอะไรเออ
เออรอดู แต่ว่าเหมือนกับว่าสองวิชาเนี้ยจิตวิทยากับ Man Art เนี่ยเหมือนปี65เนี่ยเขาจะเอาออกไปนะเหมือนเท่าที่
อืม ก็เราคุยกันถึงเรื่องวิชา พื้นฐานที่เราเรียนปีหนึ่งแล้ว เรามาฟังกันดีกว่าว่าวิชาที่เราชอบทั้งสองคนเนี่ยคือวิชาอะไร
คือวิชาไหน เริ่มด้วยของตะวันก่อนนะตะวันอ่ะชอบวิชาหลักการสื่อสาร วิชานี้คือเป็นวิชาที่ค่อนข้างคิดว่า
สบาย
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นมันแบบทำให้เข้าถึงความเป็นนิเทศศาสตร์มากที่สุดเลยนะวิชาเนี้ยแบบรู้สึกว่าจากเรียนคอมกราฟเรียน
<laughs> อื ม
Manage Art จิตวิทยารู้สึกว่ายังเข้าไม่ถึงความเป็นนิเทศศาสตร์เท่าไหร่แต่ว่าวิชาหลักการสื่อสารเนี่ยคือเข้าถึงความเป็นนิเทศศาสตร์มากๆเลยแล้ว
เหรอ ทำไมเราเรียนไม่เข้าใจอ่ะ
แสดงว่ายังเข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึง
<laughs> ก็วิชาของผมนะครับก็คือวิชา Intro to Film ครับ เป็นวิชาพื้นฐานเอกนะครับซึ่งเทอม2จะได้เรียนเพราะว่า ในคณะ ICT ของเราเนี่ยสาขานิเทศอ่ะมันก็จะแบ่งออกเป็น3สาขาย่อยลงไปอีกนะครับก็จะมี ฟิล์ม MC แล้วก็ BC คือ Business Communication นะครับ
MC ย่อมาจากอะไรคะ
MC คือ Mass Communication ครับฟิล์มก็คือฟิล์มนั่นแหละครับ <laughs> ก็วิชาพื้นฐานเอกนะครับก็ต้องเรียนเพื่อจะได้สอบเข้า ไปเรียนในเอกตอนปี2ครับผมก็ผมชอบวิชานี้เพราะว่าผมก็อยากเข้าฟิล์มอยู่แล้วคนที่มีความฝันที่อยากจะเรียนฟิล์มอย่างเงี้ยก็ต้องลงวิชานี้ครับผมแล้วก็เป็นวิชาที่สนุกจะเรียนเกี่ยวกับ ประวัติพื้นฐานของฟิล์มการทำหนัง การใช้กล้องต่างๆนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดเอกฟิล์มทำไงคะ
ก็ร้องไห้สิครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเราลงเรียน8ตัวไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่เราลงเรียน8ตัวแต่ว่าคนที่ไม่ได้เรียน8ตัวก็จะต้องไปเรียนวิชาพื้นฐานเอกอื่นที่เราแบบเราอาจจะยังไม่ชอบในปี2นะครับซึ่งผมลง
ใช่
MC ไว้นะครับก็จะเรียนพื้นฐานของการเขียนข่าวการทำข่าวอะไรแบบนี้ครับถ้าไม่ได้ปี2ผมก็ต้องไปเรียน MC อ่ะแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับที่เราอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันคือเรื่องสังคมเพื่อน เป็นไงบ้างครับ
สังคมเพื่อนค่อนข้างดีเลยนะใน ศิลปากรเนี่ยเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นมากเลยนะแบบว่าเพื่อนทุกคนนิสัยดีล้วนแบบนิสัยดีจริงๆอ่ะแบบ
อืม อย่างเช่นผมครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ควรแบบถ้าเลิกคบได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็จะเลิกแล้วค่ะ
<laughs> มันโกหกฮะทุกคนผมเป็นคนดี
ค่ะก็โดยรวมนะเพื่อนก็ส่วนใหญ่ก็คุยกันได้แบบหลายๆเรื่องแบบแชร์สามารถแชร์ทุกอย่างได้อาจจะมีแบบเขาเรียกอะไรมีทำงานอะไรเงี้ยก็แบ่งปันความรู้กันอะไรแบบนี้
อืม เรื่องผู้ชายก็สามารถแชร์ให้กันได้ฟังได้ฮะ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ก็ เอารู้สึกว่าเนี่ยเป็นคนรู้จักคนเยอะใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่ในคณะนะคือในสาขาอื่นคณะอื่นอะไรเงี้ยก็รู้จักก็พอรู้จักนะรู้สึกว่าศิลปากรเนี่ยเป็นแบบสังคมแบบครอบครัวจริงๆอ่ะแบบรู้จักแบบ
อืม รู้จักสาขาอื่นด้วย
ใช่ ไม่รู้จักหรอไม่มีเพื่อนสาขาอื่นหรอคือแบบ
ไม่มี
เพื่อนส่วนใหญ่นิสัยดีกันหมดเลยนะแบบเขาเรียกอะไรอะ friendly มีแบบ
อืม
เออคุยง่ายอะ
ก็เวลาทำงานทุกคนก็จะมาช่วยงานกันเป็นแบบสังคมคุยกันง่ายแต่ว่า
ใช่ อืม
ด้วยความที่มันมีคนที่มาจากหลายที่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบเข้ากับเราไม่ได้หรือบางคนก็อาจจะแบบพอมีงานก็อาจจะไม่ช่วยงานอะไรแบบนี้
ใช่ อืม เออพูดถึงไม่คนไม่ช่วยงานแล้วอะ
มันก็เป็นบางคน
อ่ะเริ่มแล้ว เล่าเลยดีกว่านี่ก็เจอมาเหมือนกันที่แบบ feel แบบไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็
<laughs> อืม
ถ้าเจอคนไม่ทำงานนะเราก็ควรจะพูดกับเขาตรงๆว่าแบบ เออตอนแกขอเข้ากลุ่มเราอ่ะขอเข้าได้แต่ทำไมตอนทำงานอ่ะแกทำไมแกไม่พูดอะไรเลยอ่ะเราควรพูดไปอย่างนี้ตรงๆพูด
แล้วถ้าเกิดเขามีข้ออ้างอะครับเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาต้องไปรับงานต้องไปรับจ็อบอะไรเงี้ย
คือมันเป็นไม่ได้ถ้าเกิดคุณอยากทำงานข้างนอกคุณก็ไปทำงานข้างนอกคุณจะมาเรียนมหาลัยทำไม
<chuckles>
เออมันไม่ได้แบบเนี้ยคือมันต้องใช้ความอะไรรับผิดชอบด้วยร่วมกันเพราะมันเป็นงานกลุ่ม
อืม แล้วมันก็ต้องมีการแบ่งเวลาที่แบบเป็นระบบด้วยครับไม่ใช่แบบ
อืม ใช่
จะทำงานนอกก็คือจะเอาแต่งานนอกแล้วงานในมหาวิทยาลัยก็ต้องมาหนักเพื่อนๆในกลุ่มซึ่งสาขาเราก็จะมีงานกลุ่มค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ เยอะมากมากขนาดถึงแบบเป็นออนไลน์ก็ตามอ่ะมันเยอะมากจริงๆเพราะงั้นแบบแนะนำเวลาทำงานกลุ่มก็
อืม ใช่
มีอะไรก็พูดกันไปเลยตรงๆดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่พูดมันก็จะแบบ เงียบไปเลยแล้วก็จะกลายเป็นว่าไม่มีใครทำงานเลยอ่ะ
อืม แต่ก็เป็นทุกมหาวิทยาลัยแหละครับเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดการปรับตัวใช่
อืมใช่ เออ ใช่มันต้องปรับตัว กันหมดอ่ะเออ
อืมเรื่องมอเรา มีตึกเดียวฮะ
ตึกเดียวเหงาเหงาแล้วแบบคือเจอหน้าหน้ากันแบบ
ตึกเดียวโดด
ก็รู้จักกันหมดอะเพราะว่า เพราะว่าตึกมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆมีอยู่นิดเดียวแบบ นิดนึงอืม
ๆใช่ครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยากหาแฟนในมอนี่ดีไหมครับ
สำหรับตัวนี่นะคิดว่าการหาแฟนในมอมัน เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ <laughs> เพราะว่ามันเหมือน feel แบบสมัยมัธยมอะถ้าเราเลิกกับคนในห้องเนี่ย คนทั้งห้องอะก็จะรู้ว่าแบบ เลิกกันอะเออเลิกกันก็จะแบบ เออประมาณนั้นมันแบบ
มันก็จะตัวแตกหน่อยอืม
อืมใช่แล้วแบบมันอยู่ด้วยค่อนจะน่าจะอยู่ยากอะนิดนึงอะไรแบบนี้
ใช่ ฮะ
แต่ว่าอันนี้สำหรับความคิดนี่ไงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ซีเรียสอะไรอย่างนี้เออก็
เอาแล้วคุณตะวันมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะโสดมากเลยค่ะจีบได้นะ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
โปรโมทค่ะสุด
เออ
ถ้าเกิดใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ บางทีเราก็อาจจะพูดได้ไม่หมดหรอก
ถ้าอยากรู้อะไรก็ inbox มาได้นะคะ
อืมใช่ อันนี้มันจะ inbox อย่างเดียวเลย
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นก็คอมเมนต์มาใต้
คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเข้านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มรอบ 3 แล้วก็สามารถยื่นคะแนนมาได้ครับ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องใช้เกณฑ์อะไรบ้าง เพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนเกณฑ์ไปทุกๆปีอะไรเงี้ย
ปรับเปลี่ยนไปเยอะ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนอ่ะศึกษา แล้วก็อ่านรายละเอียดดีๆ ไม่ว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนนะครับผมในระบบ TCAS มันค่อนข้างจะแบบ ต้องละเอียดนิดนึง ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ของเราทุกๆครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ บ่นทำไม
บ่นทำไม